โอเคนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันในหัวข้อที่ว่า คำถามที่พบได้บ่อยๆนะครับในการแนะนำผลิตภัณฑ์ ageLOC TR เก้าสิบ นะครับ ถ้าจำได้เมื่อคราวที่แล้วนะครับ ผมก็มาแบ่งปันไปแล้วเรื่องของการเป็นโค้ชแบบมืออาชีพโดยเทคนิค สี่ อาร์ ใช่ไหมครับ ถ้าใครจำได้เนาะนะครับ แล้วก็ mindset ที่สำคัญที่ถูกต้องเนาะวันนี้ถ้าเราเจอ ข้อโต้แย้ง เจอคำถาม เจอปัญหา นั่นมันคือสิ่งที่เรามาถูกทางแล้วนะครับ เพราะถ้าใครก็ตามที่ไม่อยากเจอปัญหา แปลว่าก็ไม่ต้องออกไปทำอะไร มันก็จะไม่เจอข้อโต้แย้ง มันก็จะไม่เจอปัญหานะครับ ฉะนั้น วันนี้เราก็จะมาเจอคำถามเนาะ ก็ถือว่าอาจจะเป็นปัญหาแบบหนึ่งก็ได้นะครับ เจอคำถามจากผู้ผู้มุ่งหวังจากลูกค้าต่างๆนะครับ ที่ถามเรากลับมา ถ้าเรามีแฟ้มข้อมูลเหล่านี้ที่จะใช้ไป ตอบข้อโต้แย้ง ตอบคำถามให้กับลูกค้าได้นะครับ มันก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นที่ทำให้เรายกระดับการเป็นโค้ชที่มืออาชีพได้อีกทางหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะมีอะไรบ้างนะครับ ในหมวดแรกนะก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งเขาก็มีคำถามกว้างๆนะครับว่า TR เก้าสิบ เนี่ยใช้ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งบริษัทเองเนี่ยก็ออกแบบมานะครับให้เป็นโปรแกรมที่สำหรับ บุคคลที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้องการลดน้ำหนักนั่นเองนะครับ อันนี้คือ กลุ่ม Target Group หลักๆที่บริษัททำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานะครับ ส่วนสตรีมีครรภ์และให้นมบุตรนะครับ บริษัทก็แนะนำว่าไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์ TR เก้าสิบ นะครับ แต่ว่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่สามารถใช้ได้นะครับ ก็คือ TR เก้าสิบ Shake นั่นเองครับ สามารถทานเพิ่มเข้าไปได้เลย เป็นการเสริมเพิ่มโปรตีนให้กับหญิงมีครรภ์ได้นะครับ ตัว TR เก้าสิบ Shake ของเราในเซต ก็สามารถแนะนำได้เพิ่มเติมนะครับ แล้วถ้าคนที่มีโรคประจำตัวล่ะนะครับ แล้วมีแพทย์ประจำตัวอยู่นะครับ ก็ลองให้เขาเอารายละเอียด เอาสารประกอบต่างๆนะครับ ingredient อ่าไปให้แพทย์นะครับที่เขาดูแลดูดูแลผู้ป่วยนั้นอยู่นะครับ ลองดูว่าสามารถทานได้ไหมนะครับ เพื่อความสบายใจของตัวเราเองด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ จริงๆอ่ะของเราปลอดภัยมากๆนะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเขามีหมอที่ดูแลประจำตัวอยู่ แล้วเกิดเราเขาทานอะไรขึ้นไปครับ เกิดเขาเรียกว่า side effect นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย ของเราปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะเป็นช่วงที่ร่างกายเขากำลังจะแสดงออกอาการนั้นพอดี เขาอาจจะมาโทษผลิตภัณฑ์เราได้นะครับ ฉะนั้นเพื่อความสบายใจและความปลอดภัย ก็ลองให้คุณหมอเขา ดูก่อนก็ได้นะครับ ก็จะดีที่สุดนะครับ คำถามต่อมานะครับ คนมักจะถามว่าไม่กินเชคได้ไหมอ่ะ โอ้ไม่ชอบเลยอ่ะ รสชาติไม่ดีเลย ทำไมต้องกินเชคในโปรแกรมด้วยนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ เชคของเราเนี่ยออกแบบมาให้สำหรับเป็น meal replacement นะ ไม่ใช่แค่เสริมโปรตีนอย่างเดียวนะครับ ทำให้ได้สารอาหารครบ และก็ยังมีโปรตีนที่ปริมาณที่สมอ่าเขาเรียกว่าเหมาะสมนะครับปริมาณโปรตีนที่เหมาะสม เพราะจริงๆแล้วถามว่าเราไม่กินเชคได้ไหมคำตอบจริงๆคือได้นะฮะ แต่ว่ามันจะยากมากๆที่เราจะทำให้กินโปรตีนในแต่ละมื้อให้ได้สัดส่วนที่เหมาะสมในขณะที่ควบคุมพลังงานคือแคลอรี่ให้มันน้อยๆด้วยครับ เพราะในเชคหนึ่งซองของเรานะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งซองของเราเนี่ยจะให้พลังงานประมาณสองร้อยแคลนะครับในขณะที่ให้โปรตีนประมาณยี่สิบกรัมโปรตีนนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเพราะถ้าไปเทียบกับการทานโปรตีนจากแหล่งอื่นหรือเนื้อสัตว์อย่างอื่นนะฮะ โดยเฉลี่ยแล้วเนื้อสัตว์ทั่วๆไปเนี่ยหนึ่งขีดหรือหนึ่งร้อยกรัมเนื้อสัตว์เนี่ยจะให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณยี่สิบกรัมโปรตีนนะครับหนึ่งร้อยกรัมหรือหนึ่งขีดเนาะให้โปรตีนประมาณยี่สิบกรัมโปรตีนก็จะเทียบเท่ากับเชคหนึ่งซอง แต่สิ่งที่ได้มามันมากกว่าเชคเยอะๆเลยก็คือพลังงานนั่นเองครับ เราจำได้ไหมครับสมัยเราเรียนกันเด็กๆเนาะ คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนเนี่ยหนึ่งกรัมให้พลังงานหนึ่งอ่าสี่กิโลแคลอรี่ถูกไหมหนึ่งกรัมโปรตีนให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่ฉะนั้นเราต้องทานเนื้อสัตว์อย่างน้อยหนึ่งขีด ก็จะได้โปรตีนได้พลังงานขั้นต่ำเลยนะคือสี่ร้อยแคลมาแล้วซึ่งมากกว่าทานเชคถึงสองเท่าเลยนะพลังงานขาเข้าที่เราจะได้รับเข้าไป ที่ซ้ำร้ายกว่านั้นครับมันต้องผ่านวิธีการปรุงด้วยใช่ไหม ผัดทอดมีน้ำมันเพิ่มหรือในเนื้อสัตว์เองจริงๆก็มีน้ำมันมีไขมันแทรกด้วยเราจะได้พลังงานจากไขมันเพิ่มเข้าอีกฉะนั้นในแต่ละมื้อเนี่ยนะครับถ้ากินโปรตีนให้ได้ เท่ากับเชคนะ พลังงานได้เกินเชค สองถึงสาม เท่าขั้นต่ำอย่างแน่นอนนะครับนี่คือความสำคัญว่าทำไม เชคถึงมีความสำคัญกับในโปรแกรมนี้นะครับก็จะช่วยให้เขาควบคุมน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันได้เร็วมากที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ทำยังไงครับถ้าผู้บริโภคไม่เข้าใจวิธีการในช่วงการรับประทานอาหารหรือว่างงๆอ่ะนะครับจากคนที่ไม่เคยทานอาหารเสริมเลยเอ๊ะต้องมาทานตัวนั้นก่อนอาหารตัวนี้หลังอาหารอาจจะงงๆได้นะครับหน้าที่ของเราก็คือ อธิบายเขาให้เข้าใจตั้งแต่แรกก่อนนะครับแล้วก็ทำเป็นตารางทำเป็นชาร์ตให้เขาเห็นภาพเลยก็จะเข้าใจง่ายนะครับ ลองอ่าตอน ไปส่งอาหารเสริมครั้งแรกครับก็แกะ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวจัดให้เขาใส่กล่องวิตามินให้เขาเข้าใจเลยแล้วก็แนะนำเขานะครับเอาสติกเกอร์แปะไว้ด้วยก็ได้ว่าอันนี้ก่อนอาหารสิบห้านาทีนะตัวนี้หลังอาหารทันทีนะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ หนึ่งสามเจ็ดเนาะในการติดตามผลนะครับติดตามเขาให้อ่าใกล้ชิดในช่วงแรกๆนะครับให้เขาเล่าให้ฟังว่าทานยังไงบ้างทานถูกไหมนะครับแล้วโดยธรรมชาติของคนนะครับทุกๆคนถ้าทำอะไรซ้ำๆสักนิดหน่อยเดี๋ยวก็จำได้แล้วนะครับในช่วงแรกสำคัญมากนะครับติดตามการทานให้ถูกวิธีนะครับบางครั้งหลายๆครั้งเนี่ยอาจจะทานผิดวิธีนะครับทำให้อาจจะได้ผลลัพธ์ไม่ชัดเจนมากนักนะครับฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราก็คือการเป็นโค้ชมืออาชีพเราก็ติดตามการทานให้ถูกต้องให้ถูกหลักให้ดีที่สุดนะครับ แล้วกรณีที่ลืมทานอาหารเสริมนะครับ จะทำยังไงได้บ้างนะครับเขาก็แนะนำว่านึกได้ตอนไหนก็รีบทานทันทีได้เลยนะครับ จริงๆตัวก่อนหรือหลังอาหารของของ Nu Skin เองอ่ะไม่ได้ซีเรียสมากนักนะครับ ขอให้ทานยังไงก็ดีกว่าไม่ทานนะ ถ้าลืมก็รีบทานเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นลืมการลืมมื้อเย็น แล้วมันข้ามไปอีกวันหนึ่งแล้วอ่ะเราก็ไปเริ่มทานของวันใหม่เลย เราไม่ต้องไปทานทบของที่ลืมเมื่อวานนี้นะฮะแต่ว่าถ้าลืมในระหว่างวันแล้วนึกได้ก็รีบทานได้เลยในทันทีนะครับ แล้วถ้าเกิดคนที่ทานมังสวิรัติหรือทานเจเนี่ยจะรับประทาน ที อาร์ ไนน์ตี้ ได้ไหมนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเจเลยเนี่ย อ่าทานตัว ถ้าเจแบบเคร่งๆนะฮะ ก็จะทานได้เฉพาะอาจจะทานได้เฉพาะเจสตาร์ทเท่านั้นนะครับ เพราะจริงๆส่วนประกอบของพวกเราเนี่ยนะครับ มันจะมาจากพืชเป็นหลักยกเว้นตัว shake นะครับ ที่จะมาจากนมเนาะถ้าทานเจเลยอ่ะเขาไม่ทานนมอยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าเป็นมังสวิรัติก็อาจจะยังทานได้นะครับทานได้ แต่ถ้าคนเคร่งมากๆนะครับ ตัวเม็ดแคปซูลใน ซี เอ็น ที อาร์ แอล กับ Complex เนี่ย มันมาจากเจลาตินที่ทำมาจากวัวนะครับ ถ้าคนที่เคร่งมากๆ ก็อาจจะทานไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดก็ต้องสื่อสารกับเขาตรงๆเนาะบอกว่าถ้าคุณทานยาได้ คุณไม่ได้ strict ขนาดว่า ได้ได้ยาอย่างอื่นมาที่เป็นแคปซูลแล้วแกะแคปซูลออกทานแต่ผงข้างในนะ ก็ทานได้ครับนะครับ ก็ทานได้นะครับ อันนี้แต่เราก็ต้องแจ้งข้อมูลที่ถูกต้องให้กับผู้บริโภคให้ชัดเจนก่อนด้วยนะครับ ว่าเขาเคร่งขนาดไหนนะนะครับ แต่ถ้าเป็นมังสวิรัติทานได้แน่ๆสองตัวก็คือ J Start กับ Shake ทานได้เลยนะครับ ถ้าเป็นมังสวิรัตินะ แต่ถ้าเป็น J แบบเคร่งๆเลยก็อาจจะทานได้แค่ J Start อย่างเดียวนะครับอ่ะก็ลองสื่อสารกับลูกค้าเราดูนะครับอ่ะแล้วถ้าผลิตภัณฑ์ไหนที่ควรทานควบคู่กับชุด ที อาร์ ไนน์ตี้ บ้างนะครับ บริษัทมีการแนะนำอยู่ สอง ตัวเนาะนะครับ ซึ่งมีผลวิจัยด้วยนะครับ ว่าทาน R Square ควบคู่กับการใช้ผลิตภัณฑ์ ที อาร์ ไนน์ตี้ ทำให้ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น ลดไขมันได้ดีขึ้น เพราะมันไปช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญร่างกายได้ด้วยนะครับ แล้วก็ทาน LifePak จะช่วยขจัด อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นระหว่างการเผาผลาญที่ดีขึ้นในร่างกายของเราด้วยนะครับ ซึ่ง LifePak ก็ถูกบรรจุอยู่ในเซตอยู่แล้วนะครับ บริษัทพ่วงเข้าไปให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วเนาะนะครับ แล้วก็แนะนำเพิ่มใน R Square ได้นะครับสำหรับคนที่อยากเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ และถ้าเกิดคนที่ทาน ที อาร์ ไนน์ตี้ ครบโปรแกรมแล้ว แต่ ยังน้ำหนักยังไม่ได้ตามเป้าที่ต้องการเนี่ยทานต่อได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ จริงๆ ที อาร์ ไนน์ตี้ ก็ทานต่อเนื่องได้ตลอดชีวิตได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ Nu Skin น่ะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ออกแบบมาให้สำหรับทานได้ตลอดชีวิตนะครับ สามารถทานต่อเนื่องได้ชุดที่ สอง สาม สี่ ห้า หก ได้เลยนะครับ ถ้าเขา ต้องการจะทานต่อนะครับ แต่ถ้าใครที่ได้น้ำหนักตามเป้าหมายแล้วนะครับ เขาก็แนะนำว่าควรจะมี shake กับ LifePak ติดไว้อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างที่บอกว่า shake จะเป็นตัวที่ ควบคุมแคลอรี่และได้โปรตีนที่มีคุณภาพนะครับรวมถึง LifePak ก็จริงๆก็เป็นสารอาหารที่ทำให้เราได้สารอาหารครบห้าหมู่ในทุกวันที่ร่างกายต้องการอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็แนะนำต่อได้นะครับ แล้วมาดูถึงหมวดของเรื่องของการรับประทานอาหารแล้วก็ไลฟ์สไตล์บ้างนะครับ ทำยังไงครับถ้าลูกค้าไม่ยอมส่งการบ้านเนาะ <laughs> ว่ากินอะไรไปบ้างนะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันเนาะโภชนาการสำคัญที่สุดนะครับ เราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแหละนะครับพูดคุยกับเขาให้ชัดเจนว่า มันสำคัญยังไงกับการส่งการบ้านให้พวกเราช่วยดูนะนะครับเราอยากช่วยเขาจริงๆคือถ้าเขาไม่ส่งอะไรให้เราดูเราจะช่วยไม่ได้แล้วโดยเฉพาะคนที่ไม่ส่งการบ้านแล้ว น้ำหนักไม่เปลี่ยนแปลง เผลอซ้ำร้ายน้ำหนักขึ้นอีกด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นเราก็ต้องสื่อสารกับเขาด้วยความ ด้วยใจครับสื่อสารด้วยใจนะว่าเฮ้ยเราอยากช่วยเขาจริงๆนะ การที่ให้เขาส่งการบ้านเนี่ยเราจะได้ช่วยดูได้จะได้ช่วยปรับได้นะครับตัวนี้ก็จะช่วย ทำให้เขาเห็นผลลัพธ์นะครับที่เอาง่ายๆก็คือโฟกัสที่ตัวลูกค้านั่นแหละนะครับว่าเราอยากช่วยเขาเราอยากให้เขาเห็นผล ฉะนั้นสื่อสารให้เขาเข้าใจว่าทำไมมันถึงสำคัญกับการส่งอาหารให้เราดูนะครับ แล้วถ้าคนที่ไม่เคยรับประทานอาหารเช้านะครับหรือว่ารับประทานอาหารแค่วันละหนึ่งมื้อเนี่ย ควรจะเริ่มปรับตัวยังไงบ้างนะครับแน่นอนคนยิ่งทานน้อยในแต่ละวันโอกาสได้สารอาหารครบเนี่ยมันยากมากๆเลยนะครับสารอาหารที่จำเป็นมากๆที่ ต่อการลดน้ำหนักก็คือโปรตีนนะครับก็คือโปรตีนนั่นเองนะครับการทานอาหารน้อยมื้อมีโอกาสได้โปรตีนไม่ถึงสูงมากๆนะครับฉะนั้นเราก็ค่อยๆปรับนะครับถ้าคนที่เคยทานมื้อเดียวนะครับเราอาจจะลองให้เขาเพิ่มเป็นสักสองมื้อดูก่อนสินะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณทีละนิดไปเพื่อให้เขาปรับเพื่อสิ่งสำคัญคือให้เขาได้สารอาหารที่ครบถ้วนนั่นเองนะครับก็ต้องค่อยๆปรับนะครับโดยเฉพาะโปรตีนต้องถึงอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วกลุ่มใดบ้างนะครับที่ไม่เหมาะกับทาน TR เก้าสิบ Shake นะครับซึ่งบริษัทก็แนะนำว่าคนที่แพ้แลคโตสนะครับในนมนะครับก็เปลี่ยนไปทานตัวโปรตีนจากถั่วได้ซึ่งปัจจุบันบริษัทก็มีออกอ่าตัว ที อาร์ Go มาแล้วนะครับก็ใช้ ที อาร์ Go ทดแทนได้นะครับแต่ก็ต้องทานสองเท่านะนะครับเพราะว่าโปรตีนมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับใน ที อาร์ Go ก็โปรตีนน้อยกว่าใน shake ครึ่งหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็คนที่เป็นโรคเกาต์มีกรดยูริกสูงนะครับบริษัทก็ไม่แนะนำให้ทาน TR เก้าสิบ Shake เช่นเดียวกันนะครับ ทำไมต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับในแต่ละวันในช่วงการทานโปรแกรมนะครับจริงๆต้องบอกว่าไม่เฉพาะช่วงที่อยู่ในโปรแกรมนะในแต่ละวันนะเราจำเป็นต้องดื่มน้ำให้เพียงพออยู่แล้วนะครับ ซึ่งการดื่มน้ำ แปดถึงสิบ แก้วต่อวันเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ มันเหมาะเขาเรียกว่า ต้องดื่มน้ำตามปริมาณตามน้ำหนักตัวของเราครับใครน้ำหนักตัวเยอะก็ต้องดื่มน้ำเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งตัวใหญ่น้ำหนักตัวเยอะก็ต้องดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับซึ่งวิธีคำนวณง่ายๆนะนะที่ผมใช้นะก็จะคูณ สี่สิบถึงห้าสิบ เอาน้ำหนักตัวมาคูณ สี่สิบ ก็คือเป็นเขาเรียกว่า มินิมัมในการดื่มต่อวันควรจะดื่มเท่านี้ คูณห้าสิบก็คือ maximum คือดื่มน้ำให้อยู่ในช่วงนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าน้ำหนักตัวห้าอ่าหกสิบกิโลกรัมเนาะหกสิบกิโลกรัมคูณสี่สิบก็คือ สองจุดสี่ ลิตรใช่ไหมหก สี่ ยี่สิบสี่ สองพันสี่ร้อยจะเป็น ซีซี นะ หกสิบคูณห้าสิบก็คือเป็น สามพัน ก็คือสามลิตรนะควรจะดื่มน้ำอยู่ในช่วงนี้ สองจุดสี่ ถึง สาม ลิตรต่อวันสำหรับคนที่น้ำหนักตัวหกสิบอะไรแบบนี้นะอันนี้วิธีคำนวณง่ายๆว่าควรจะดื่มน้ำเท่าไหร่ แปดถึงสิบ แก้วต่อวันเนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วมันประมาณแค่ประมาณสองลิตรถึงสองลิตรครึ่งเท่านั้นเองซึ่งมันไม่ได้เหมาะทุกคนนะยิ่งน้ำหนักตัวเยอะต้องดื่มน้ำเยอะขึ้นไปด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อาการปรับตัวชั่วคราวนะครับที่อยู่ในระหว่างโปรแกรมนะครับบางคนอาจจะทานแล้วรู้สึกมีอาการไม่ค่อยดีระคายเคืองกระเพาะคลื่นไส้นะครับก็ลองแนะนำให้ลองปรับลดปริมาณผลิตภัณฑ์ดูนะครับหรือว่าให้รีบทานติดติดกับอาหารทันทีหรือทานไปพร้อมอาหารเลยนะครับเพื่อลดการอาการ ไม่พึงประสงค์หรือว่าการระคายเคืองต่างๆได้นะครับและถ้าคนที่ทานแล้วท้องผูกนะครับท้องผูกเนี่ยเราก็อาจจะแนะนำให้ลองทานโยเกิร์ตรสธรรมชาติเพิ่มนะครับทานแอปเปิลเพิ่มนะครับทานผักผลไม้มากขึ้นที่สำคัญดื่มน้ำให้เยอะขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนที่มีอาการท้องผูกก็ลองให้เขาดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะครับในทางกลับกันถ้าเกิดคนที่บอกว่าทานแล้วถ่ายท้องนะครับส่วนใหญ่จะมาจากการทานเชคนี่แหละนะครับจริงการถ่ายท้องเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นช่วงการปรับตัวหรือช่วงแพ้นะครับซึ่งการแพ้เนี่ยจากประสบการณ์นะครับที่บอกว่าคนแพ้แลคโตสเมื่อกี้ที่เขาแนะนำนะว่าถ้าคนที่แพ้แลคโตสไม่แนะนำให้ทานเชค ซึ่งน้อยมากๆนะครับที่จะเจอคนที่แพ้แลคโตสจริงๆส่วนใหญ่จะเป็นการที่ไม่เคยดื่มนมมาเป็นเวลานานๆมากกว่าทำให้ร่างกายนะหยุดผลิต น้ำย่อยนะครับก็คือแลคเตสนะครับ แต่ว่าถ้าเราเริ่มให้เขาทานค่อยๆปรับไปเนี่ยเดี๋ยวร่างกายก็จะผลิตแลคเตสหรือน้ำย่อยเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับอาการทานแล้วรู้สึกว่าถ่ายท้องก็จะดีขึ้นได้ก็ลองทานทีละน้อยๆก่อนเช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะมีลมมีท้องอืดอะไรบ้างในช่วงแรกก็คือช่วงปรับตัวนะครับอันนี้กรณีที่คนที่ท้องอืดถ่ายท้องนะนะครับซึ่งจะกลับทางกับคนท้องผูกนะครับซึ่งอย่างที่บอกส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ย คนที่ท้องอืดถ่ายท้องเนื่องจากไม่เคยดื่มนมมานานๆเนี่ย ร่างกายหยุดผลิตเอนไซม์แลคเตสไปนะครับให้เขาค่อยๆทานทีละนิดเดี๋ยวร่างกายผลิตได้ก็จะปรับตัวได้ก็จะเป็นปกติได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนไม่ได้แพ้นะนะครับอันนี้บอกเอาไว้นะครับอ่ะแล้วทำยังไงถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้นะครับรู้สึกร้อนๆนะครับมีสิวนะครับเพราะว่าร่างกายเผาผลาญมากขึ้นก็ทำ เขาแนะนำว่าให้ดื่มน้ำมากขึ้นนะครับหรือถ้ามีการแปลกปลอมอะไรจริงๆนะครับก็ลองหยุดดูก่อนแล้วก็ลองหาสาเหตุว่าจริงๆเกิดจากตัวไหนนะครับอาจจะต้องหยุดแล้วลองให้ทานทีละตัวดูนะครับว่าจริงๆอาการนั้นน่ะ มันเกิดจากตัวไหนกันแน่ที่อาการที่ไม่พึงประสงค์นะครับเพื่อจะได้รู้ตรงจุดนะครับที่สำคัญสอบถามซักถามประวัติเขาก่อนว่าเคยแพ้อาหารอะไรไหมอะไรเงี้ยนะครับเพื่อจะมาดูเปรียบเทียบกับ ingredient ในผลิตภัณฑ์ของเราได้ว่าเอ๊ะของเราเนี่ยมีตัวไหนที่ทำให้เขา มีอาการไม่พึงประสงค์หรือเปล่านะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ลองปรึกษากับฝ่ายผลิตภัณฑ์ได้นะครับบริษัทเราก็มีเภสัชกรมีฝ่ายผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้คำแนะนำด้านนี้อยู่แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นะ การจัดการกับความคาดหวังนะครับ คนมักจะถามว่าแล้วจะลดได้กี่กิโลในหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ต้องบอกไปเลยว่าขั้นต่ำเนี่ยครึ่งโลหรือหนึ่งโลเนี่ยนี่คือแบบ conservative มากๆเลยนะครับนั่นแปลว่าเดือนละ สองถึงสี่ โลนี่คือเรื่องปกติ ที่ลดน้ำหนักที่ทำได้อยู่แล้วนะครับแต่เราที่เรารู้กันเนาะผลลัพธ์ที่เราดูแลลูกค้าจริงๆอ่ะมันว้าวกว่านั้นเยอะนะครับแต่ก็บอกเข้าไปครับนี่คือความคาดหวังขั้นต่ำสุดเนาะก็บอกเขาเลยว่าประมาณครึ่งถึงหนึ่งโลต่อสัปดาห์ เป็นเรื่องปกติเลยนะครับยิ่งเขาซีเรียสหรือว่าเข้มงวดกับโปรแกรมมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเห็นผลลัพธ์มากเท่านั้นนะครับเพราะว่าการเห็นผลในแต่ละคนเนี่ยมันขึ้นกับหลายปัจจัยมากๆเนาะขึ้นกับพฤติกรรมหลักของเขาที่เขาเคยทำมาก่อนหน้านี้ปริมาณกล้ามเนื้อหรือซึ่งมันก็จะแปรผันไปเป็นการเผาผลาญของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับจุดเริ่มต้นของแต่ละคนไม่เท่ากันฉะนั้นผลลัพธ์ก็อาจจะแตกต่างกันได้นะครับอันนี้ก็คือการสื่อสารเรื่องของความคาดหวังของผลลัพธ์นะครับ เร็วเท่าไหร่ที่จะเห็นผลต่อการลดน้ำหนักนะครับก็อย่างที่บอกเขาเนาะบอกเขาไปว่า ขึ้นกับแล้วแต่แต่คนแต่ละคนเนาะขึ้นกับปัจจัยด้วยนะครับก็บอกให้ความมั่นใจเขาไปได้เลยนะบอกว่า เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากหรือน้อยอยู่ที่ว่าความเข้มงวดหรือความซีเรียสกับโปรแกรมของเขาเองนะครับถ้ายิ่งซีเรียสเข้มงวดกับโปรแกรมมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเห็นผลลัพธ์มากเท่านั้นนะครับแต่เราเน้นให้ความมั่นใจบอกบอกเขาไปเลยว่าเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงทุกคนที่ทำตามโปรแกรมเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ และถ้าเกิดว่ายังไม่เห็นผลลัพธ์นะน้ำหนักมันไม่เปลี่ยนอ่ะนะครับจะทำยังไงดีนะครับเขาบอกอย่าเพิ่งกังวลนะครับให้ก็ลองใช้ Inner Scan ตรวจเช็คดูก่อนนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยน้ำหนักไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่ไขมันลดกล้ามเนื้อมันเพิ่มไงฮะน้ำหนักมันเลยไม่เปลี่ยน นะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการลดน้ำหนักที่ถูกต้องและตรงจุดที่สุดก็คือการลดไขมันนะครับถ้าไขมันลดแต่กล้ามเนื้อเพิ่ม ก็ดีมากๆแล้วแน่นอนนะครับนั้นแม้แต่น้ำหนักจะไม่เปลี่ยนนะลองวัดแยกองค์ประกอบดูก่อนนะครับแต่ถ้าวัดดูแล้วไม่เปลี่ยนเลยสักอย่างก็ต้องกลับมาดูที่เรื่องโภชนาการของเขาครับที่บอกปรับโภชนาการทานอาหารเสริมถูกเวลาไหมถูกวิธีการทานหรือเปล่านะครับก็ต้องมาพูดคุยถึงวิธีการอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับให้ความมั่นใจได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นผล ถ้าทำตามโปรแกรมนะครับอันนี้ ได้ผลแน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยนะครับว่าช่วงลดน้ำหนักของทุกๆคนนะมันจะมีช่วงน้ำหนักนิ่งอยู่ด้วยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของร่างกายของทุกคนเลยนะการลดน้ำหนักมันไม่ได้ลดแบบเป็นแนวดิ่งนะมันจะลดแบบเป็นขั้นบันไดนะในกราฟสีเขียวนะนะครับมันจะมีช่วงนิ่งด้วย แต่ช่วงนิ่งเนี่ยก็ขอให้เราเมนเทนพฤติกรรมที่ถูกต้องไปเหมือนเดิมนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะลงต่อได้นะอันนี้ก็คือธรรมชาติของร่างกาย ทุกๆคนก็จะมีเป็นแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นช่วงที่น้ำหนักนิ่งอยู่ด้วยนะครับเนี่ยก็อาจจะน้ำหนักนิ่งอยู่นาน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยนะครับคนส่วนมากก็อาจจะยอมแพ้ไปแล้วนะครับแต่ขอให้อ่าให้ความมั่นใจนะครับแล้วก็ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดเนาะว่าเอ้ยมันเป็นช่วงนิ่งของร่างกายมันเป็นธรรมชาตินะนะครับเราก็ maintain พฤติกรรมที่ถูกต้องต่อไปนั่นแหละรับรองว่าเห็นผลได้อย่างแน่นอนนะครับโอเคก็ขอปิดท้ายด้วย สไลด์หน้านี้นะครับนะครับ A good health is the best wealth นะครับการมีสุขภาพที่ดีนะครับเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดแล้วนะครับเป็นความมั่งคั่งที่ดีที่สุดของเรานะครับสุขภาพสำคัญที่สุดนั่นเองนะครับฉะนั้นโปรแกรม TR เก้าสิบ อยากให้ทุกคนมั่นใจได้เลยว่าช่วยให้ทุกคนมีสุขภาพดีได้อย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะสุดท้ายมันคือ you are what you eat ครับถ้าเขากินดีสุขภาพทุกอย่างเขาดีได้อย่างแน่นอนเลยนะครับฉะนั้นเราก็ออกไปเป็นโค้ช TR เก้าสิบ แบบมืออาชีพนะครับเอา อ่าการตอบคำถามเหล่านี้ในวันนี้นะครับออกไปช่วยลูกค้าทำให้เขามีสุขภาพดีขึ้นกันอย่างทั่วหน้าเลยนะครับ โอเคนะครับ